ครับวันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปวิดีโอคำสั่ง CSS นะครับ ครับมาดูกันนะครับคำสั่งแรกคือคำสั่ง style type เท่ากับ text backslash CSS นะครับ คือเป็นการเลือกคำสั่งกำหนดค่า CSS นะครับ ครับคำสั่งคือ AA นี่ AA ปีกานะครับปีกาเปิด color เท่ากับ blue นะครับ คือ AA นี่กำหนดให้ตัวอักษรเป็นสีฟ้านะครับ ครับ BB นะครับปีกาเปิดคือ letter spacing เท่ากับ1 cm นะครับ คือกำหนดให้ BB ครับ ให้เว้นระยะห่างกัน1เซนติเมตรนะครับ ครับ CC ปีกา text decoration กับ underline นะครับ คือ CC นี่กำหนดให้มีการขีดเส้นใต้นะครับต่อมาคือ space dot highlight นะครับ คือกำหนด space highlight นะครับปีกาเปิดนะครับ background color red ให้มีพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ปีกาปิดนะครับ ครับ แล้วก็ดูการตัวอย่าง CSS นะครับ ครับตัวอย่างคือนี่ครับ วันเกิดเพื่อนอะไรนะครับ ก็เว้นคำสั่งแรกนะครับ เป็นตัวสีฟ้านะครับคำสั่งสองนี่ก็จะเป็นเว้นระยะห่างกัน1เซนติเมตรนะครับ ครับคำสั่งสามขีดเส้นใต้คำที่กำหนดนะครับ แล้วก็คำสั่งสุดท้ายก็คือที่ให้ background เป็นสีแดงครับ ครับขอบคุณครับ